หลายครั้งที่เราขับรถผ่านถนนบางจุด เราจะสังเกตเห็นศาลเยอะๆ บางจุดก็มีตุงปักอยู่ บางจุดก็มีผ้าหลากสีผูกมัดอยู่บริเวณต้นไม้หรือศาลเจ้าที่ คุณคิดว่านั่นเป็นสัญลักษณ์ของอะไร และแอด แอดก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APK Tamnan เรามาฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมกันเลย เชื่อว่าบางคนต้องเคยพบเห็นเรื่องราวแปลกๆระหว่างทางอย่างแน่นอน ในคืนที่มืดมนและเงียบสงบ ถนนสายเปลี่ยวที่ทอดยาว ผ่านป่าลึกในชนบท หนึ่งในสี่แยกที่ขึ้นชื่อว่า สี่แยกมรณะ คือสถานที่ที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง และมีข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณที่คอยหลอกหลอนผู้ที่ผ่านไปมา เมื่อหลายเดือนก่อน มีชายหนุ่มชื่อเอก ผู้หลงไหลในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ เอกมักจะขับรถผ่านสี่แยกมรณะนี้ประจำ คืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ถนนลื่น เอกขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง โดยไม่คาดคิด เมื่อเขามาถึงสี่แยกมรณะ รถสิบล้อขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เอกพยายามเบรกแต่ไม่ทัน การชนกันอย่างรุนแรง ทำให้ร่างของเอกกระเด็นไปไกล หัวของเขาถูกตัดขาดทันทีที่กระแทกกับพื้น หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้น ชาวบ้านที่ขับรถผ่านสี่แยกมรณะมักจะเห็นเงาร่างของชายหนุ่มหัวขาดยืนอยู่ข้างถนน ใบหน้าเปื้อนเลือด และดวงตาที่ไร้ชีวิตจ้องมองรถที่กำลังขับผ่านไปมา หลายคนเล่าว่าผีหัวขาดจะเริ่มวิ่งไล่ตามรถ โดยเฉพาะในคืนที่มืดและฝนตกหนัก นายสมชาย คนขับรถบรรทุกที่มักต้องผ่านสี่แยกนี้ในเวลากลางคืน กล่าวว่าคืนหนึ่งเขาเห็นเงาร่างของเอกยืนอยู่กลางถนน เขาพยายามบีบแตรและขับหลบ แต่เงาร่างนั้นกลับวิ่งไล่ตามรถของเขาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ นายสมชายรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นยะเยือกที่เข้ามาใกล้ และเสียงหัวเราะแหบแห้งที่ดังมาจากด้านหลัง อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดกับคุณนุชสาวนักศึกษาที่ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึกดื่น ในคืนที่ฝนตกหนัก เธอเห็นเงาร่างของชายหนุ่มหัวขาดวิ่งไล่ตามรถของเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น มองเธออย่างไม่ละสายตา คุณนุชเร่งความเร็วและพยายามหนี แต่ไม่สามารถสลัดผีหัวขาดนั้นไปได้ จนกระทั่งเธอหลบเข้าบ้านได้อย่างหวุดหวิด ชาวบ้านพยายามแก้ไขเพื่อทำให้วิญญาณของเอกสงบสุข มีการทำบุญและและตั้งศาลเจ้าเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของเขา แต่เหตุการณ์แปลกๆก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนเชื่อว่าผีหัวขาดของเอกยังคงวนเวียนอยู่ที่สี่แยกมรณะ เพื่อรอให้มีคนมาประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับเขา คืนหนึ่ง คุณวิชัย ชาวบ้านผู้มีความเชื่อในไสยศาสตร์ ตัดสินใจทำพิธีเรียกวิญญาณของเอก เขานำสิ่งของต่างๆที่เชื่อว่ามีอำนาจในการสื่อสารกับวิญญาณมาที่สี่แยกมรณะในช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวง พิธีเริ่มขึ้น คุณวิชัยสวดมนต์และเรียกชื่อของเอก ท่ามกลางความเงียบงันและมืดมิด เอก วิญญาณของเจ้าจงปรากฏตัวออกมาเรามีเรื่องที่จะต้องคุยกับเจ้าคุณวิชัยพูดขึ้นเสียงดังทันใดนั้นเงาร่างของเอกก็ปรากฏขึ้นดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมานคุณวิชัยกล่าวคำขอโทษแทนชาวบ้านทุกคนและขอให้เอกยกโทษให้พร้อมกับบอกว่าทุกคนต้องการให้เขาพบกับความสงบสุขเจ้าต้องการอะไรจากพวกเขาทำไมเจ้าถึงไล่ตามรถของชาวบ้านคุณวิชัยถามด้วยความสงสัยเอกมองดูคุณวิชัยด้วยดวงตาที่เศร้าสร้อยก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาข้าไม่ได้ต้องการทำร้ายใครข้าแค่อยากกลับบ้านข้าตายโหงกลางถนนนี้ข้าไม่ได้กลับไปเก็บของสำคัญที่บ้านเลยคุณวิชัยฟังและเข้าใจถึงความทุกข์ของเอกเจ้าต้องการให้ข้าช่วยอะไรบ้างเพื่อให้เจ้าพบกับความสุขข้ามีสร้อยคอที่แม่ให้ข้าเป็นของสำคัญที่บ้านข้าต้องการให้ท่านนำมาที่นี่ข้าจึงจะสงบได้เอกตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังคุณวิชัยสัญญากับเอกว่าจะช่วยเหลือเขารีบกลับไปที่บ้านของเอกและค้นหาสร้อยคอที่เอกพูดถึงในที่สุดเขาพบสร้อยคอนั้นและนำกลับมาที่สี่แยกมรณะเอกข้าพบสร้อยคอของเจ้าแล้วข้าหวังว่านี่จะทำให้เจ้าสงบสุขได้คุณวิชัยกล่าวพร้อมกับวางสร้อยคอไว้บนพื้นเอกปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้ใบหน้าของเขาดูสงบลงเขายิ้มและกล่าวขอบคุณขอบคุณท่านข้าจะได้พบกับความสุขเสียทีร่างของเอกค่อยๆจางหายไปในอากาศพร้อมกับลมเย็นที่พัดผ่านคุณวิชัยรู้สึกได้ถึงความสงบที่กลับมาอีกครั้งหลังจากพิธีนั้นเรื่องราวของผีหัวขาดที่ไล่รถชาวบ้านที่สี่แยกมรณะก็เริ่มลดลงชาวบ้านสามารถขับผ่านสี่แยกนี้ได้โดยไม่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไปสี่แยกมรณะกลับมาเป็นทางผ่านที่ปลอดภัยแต่ความทรงจำเกี่ยวกับเอกและเรื่องราวของเขาก็ยังคงอยู่ในใจของชาวบ้านทุกคนพวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพและไม่ประมาทเมื่อขับขี่บนถนนเพื่อไม่ให้วิญญาณของใครต้องเฝ้ารออยู่บนถนนอีกต่อไปเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากฟังเรื่องเล่านี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างแต่แอดเชื่อว่าจะให้ดีเราอย่าประมาทในขณะขับขี่ควรใช้สติและความระมัดระวังเชื่อว่าอย่างน้อยก็ช่วยให้เรารอดจากอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอนขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปยังไงแอดฝากติดตามช่อง APK Tamnan กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหากมีเรื่องราวแปลกๆอยากให้แอดนำเสนอฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ